เอื้อย น้องตัดดอกนี่ละเด้อ
ตัดเลย ตัดเลยน้อง
ปุ้ย เจ้าเบิ่ง จะทอดกินแล้ว <laughs> เลยว่าเอาบักหล่าเห็ดหยังอยู่นะ ป๊าด สุดยอดอีหลีพี่น้อง พุ้นนะ ป๊าด ดอก
เรื่องของเธอละงาน
ด่ากันละพ่อแม่พี่น้อง มันก็คือว่าจั่งซี้ว่าซั่น อิ้ว พ่อแม่พี่น้อง ไป โอ้ย พี่น้องนี่ เบิ่ง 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 ครอบครัวนี่ อุ๊ย เน่า โอ้ย เน่าถิ่มเบิดแล้ว พี่น้องเบิ่งเห็ดหยังจังหลายคักแท้ แต่ว่าเน่าถิ่มเบิดเลยเด้อ ปะคัด อย่าไปเบิ่งดอกนั่น ดอกบักใหญ่หนึ่ง เดี๋ยวเก็บถิ่มไว้ให้ยายจอยมาเก็บ ป๊าด พี่น้อง มา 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 ไม่เอาแล้วค่ะ เห็ดผึ้งแดงน่ะ จะเอาเห็ดผึ้งหวาน แพทเก็บจนไม่ไหวแล้ว เห็ดผึ้งแดงน่ะพี่สุวรรณ มันล้นตะกร้าแล้ว เดี๋ยวไม่มีที่ใส่เห็ดผึ้งหวาน คุณได้เพิ่น เสียงเขาแซวกันเก็บเห็ดเขาบ่ได้แซว <laughs> บอกมาเลยหัวพี่สุ โอ้ย เสียงเพิ่นฮ้องเอิ้นพี่ละไมแหม จะแม่นเล่าคัก โอ้ย พี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ โอ้ย โอ้ย ผู้บ่าวย่างมาคุยโทรศัพท์ ผู้สาวก็เก็บเห็ด เอ้ย แซวผู้บ่าวด่วนจ้า ผู้บ่าวมานะ แซวด่วนนะ น้องไม่มีเวลาแซวแล้ว น้องเก็บเห็ด เห็ดเยอะแยะเลย เต็มป่าไปหมดเลย นี่ ป๊าด พี่ ดอกนี่นี่อาจจะเฒ่าแล้ว แต่สิถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ เด้อจ้ะเด้อ เฒ่าแล้วจ้ะ เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว ชราแล้วจ้ะ ดอกนี้ล่ะคะ ดอกนี้ใช้ได้อยู่ อู้ บ่ โลมแล้ว โลม โลม พี่นะ พี่น้องเอ้ย เห็ดแต่มันงามค่ะ อุ้ย โพดโพบักโม่บักแตง เออ ให้ฮ้องคักๆ ซะเถาะ อันนี้เน่า เพีย ยังไปพ้ออยู่บ่ เฮ้ย ขนาดคนไปเก็บแล้วได้นี่เพีย เอ้ย พ้อดอกบักใหญ่น้องมาพ้อเพีย เต็มอยู่เพีย เนี่ย โอ้ย นี่ก็งามคือกัน เพีย พี่น้อง เบิ่ง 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 กิ่มเอา กิ่มเอา มันละฟินคักเด้อ เพีย โอ้ย ข่อยละฟินเห็ดคักเด้อ โพดโพบักโม่บักแตง เนี่ย เก็บคราวเดียวเบิ่งติล่ะ ป๊าด สามสาวที่สเกิร์ต หนึ่งสาว สองสาว เน่าหมดแล้ว นี่ก็เน่าจ้ะ เน่า เน่า นี่ล่ะ เอ้ย บ่เน่าเด้อ นี่งามคัก เนี่ยเราก็มาห้อยแล้วตัดแล้วเก็บนี่เราบ่เห็นดอกนี่บ่โอ้มันเราเห็นอยู่มั้งแต่ว่ามันสงสัยมันอ๋อมันเน่าแล้วบ่เอา พุ่นน่ะโอ้โหแม่ใหญ่อันนี้เราเก็บเห็ดมีแต่อันละรุ่นตะของเลยเนาะ
ว้าย
รุ่นแบบ
ขาใหญ่ๆคือโตสนุกเลย
อันนี้ยังเก็บไปนำแน่นี่เป็นกอๆอยู่นะ
<laughs>
หยอกหยอก
เก็บไปเบื่อที่
ไปไป ไปขึ้นไปอันตัดขาเห็ดเฮาเถอะ เข้าเขตเดียวกันไม่ได้หรอกตีกันตายห่า ตีกันเลยแหละคุณได้เพิ่น <laughs> เว้าหยอกกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเห็ดโอ้ยเนี่ยย่างเหยียบเห็ดหัว ย่างเหยียบหัวเห็ดอันนี้ ปาด เห็ดมันออกเนาะ
มันบ่มีผู้ใดมาอันนี้นะ มันฝนที่เราเอ้ยก็มานั่นแม่นดอกหนึ่งบ่
พุ่นน่ะพุ่นน่ะใส่
นั่น
บ่แม่นจ้ะแม่นเห็ดอยู่แต่ว่าบ่แม่นเห็ด
มายังบ่ทันมีมันยังบ่งอก
มันเพิ่งเกิด เห็ดมันเกิดตามตูดคน
มันวิ่งตุ๊ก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 ไอ้เราก็ไปอีกข้างหนึ่งดีกว่าเว้ย วิ่งคนเดียวเงียบเลย
โอ้วิ่งคนเดียวเงียบเลยแล้วว่ะพี่น้อง ได้เห็ดเยอะได้เห็ดเยอะได้กันทุกคน
พี่ละไมไม่รู้ได้หรือเปล่า
ไม่รู้แกได้เห็ดผึ้งเลือด พี่ละไมเขาเก็บเห็ดผึ้งเลือด โอ้สะพอนึกว่าเพิ่นเอิ้นหยังกันเพิ่นเอิ้นกันมาเอาเห็ด เพิ่นเอิ้นกันมาเอาเห็ด เรียกพี่ละไมจนเสียงแหบเสียงแห้งแล้ววะ
เก็บไปเผื่อแกเลยไม่ต้องเรียกแกมา
มามามาตัดขาเห็ดกันพ่อแม่พี่น้องจ้า เพลงเก่ายังบ่จบเพลงใหม่มาอีกแล้ว อัน เอาจีหอยให้ฟังหน่อยนะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้รู้แล้วมาทำไมให้อายบ้านนานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา ผมได้เสียงอุ้ยนี่มันแก่เลยเด้อ วันเธอไปไม่ลานี่นา ไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่า ทิ้งอ่ะ โอ้ยจะกล่องบ่ไปบ่ได้ โอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจ น้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย
แล้วนี่เป็นไรล่ะ
<laughs> ไปบ่เป็นเลยพี่น้อง
แซวกัน
เอ้ยมาแซวกันจ่อๆไปบ่เป็นเลยสิบอกให้น้องเศร้าร้อง ตรงๆก็บ่บอก <laughs>
ความสุขร้องเพลงสู่พวกเจ้าฟัง
หาความร่ำรวยแต่อาจจะมี
เอา อันนี้เน่าจ้ะ
ถึงอยู่ไปจะเป็นของฟรี ขอบใจสุดซึ้งที่นึกถึงพี่ ขอให้โชคดี โทษทีนะพี่ไม่ว่าง เพิ่นว่า แต่แนนแนนแนนแต่ละ แต่ละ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  ผู้ใดเพิ่น
ดอกเน่าเอาไหมนาย
<laughs> สองสาวอารมณ์ดีพี่น้อง ผู้หนึ่งก็จ่มให้เห็ด ผู้หนึ่งก็ร้องเพลงให้ฟัง นี่มีแฟนคลับบอกอยู่ มีพ่อพี่น้องว่าอย่าร้อง อย่าร้อง เก็บเห็ดละดีแล้ว ทนฟังไปเลยจ้า ร้องคือเก่า มาดามเราดื้อได้พี่น้อง <laughs> เราคนดื้อนะ เราดื้อคักเด้อ แฟนๆ แล้วยังว่าดื้อเงียบๆ นะเธอเนี่ย
ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย
หาความ
ร่ำอยู่ไปจะเป็นของฟรี ได้แค่นี้
ขอบใจสุดซึ้งที่นึกถึงพี่ ขอให้โชคดี โทษทีนะพี่ไม่ว่าง เพิ่นว่า จะแม่นเล่าคัก ไอ้หม่ำก็ได้
เจ้า เจ้า
มากมากน้องซุมื้อได้ฟัง เจ้าสิร้องได้แล้วพี่น้อง ถ้าว่าอันน้องบอลน่ะ ถึงเพิ่นสิเป็นวัยรุ่นแล้วเปิดเพลงนี่ได้ให้แม่ฟัง <laughs> ขึ้นรถได้แล้วเปิดเลย
บ่รู้เรื่องเลย
พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เห็ดดอกนี่เบิ่งใหญ่
<laughs> เนาะ
คือเป็นแนวนี่ แล้วแปะติดกันแหม
เสื้อสิพ่นดินขึ้นมาได้
แม่น ข่อยก็ไปหลกเจ้ามาซ้ำ แล้วก็สิว่าข่อยให้ข่อยพ้นโพดินมาแหน่ก็บ่ได้มาดาม เจ้าก็มาเอาข่อยบ่ได้ละ ข่อยต้องเอาเจ้า เจ้าเกิดมาเพื่อข่อยว่าติ
เกิดมาเพื่อฉัน
เธอเกิดมาเพื่อฉัน พี่น้อง โอ้ย จะแม่นละงามคัก
มื้อเอาหลานมาส่งแม่นบ่
อีหยังของเจ้า วันที่ 23
บ่แม่น
อีหยัง
เรื่องงานแล้วน้องไอ้มาส่งเฮียนมาเอาเห็ดแม่นบ่
อ๋อ เออ นั่น
อีหยังของเจ้า
คุยกันบ่รู้เรื่องแล้วพี่น้องเอ้ย เออ
บ่แม่นแต่เอี่ยเด้น้อง โอ้ย เอาเรื่องอื่นก็ไปบ่ได้ มาพ้อขาเห็ดเน่า ซึมเศร้าลงกว่าเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย แม่นก็สิอันเอามาส่งนั่นแหละ ก็สิได้เอาเห็ดไปส่งเพิ่น
เอ้ย สิบ่ได้พาในเมือง
บ่ต้อง บ่ต้อง
เธอ ขาเห็ดฉันนี่น่าสงสาร
ข่อยต้องเอานี่ ข่อยก็สงสารลาว แต่ข่อยต้องเอาแล้ว เพราะว่ามันก็งามอยู่ เอาดอกลาวไปกินพี่น้อง ดอกเพิ่นก็
ถ้าบ่เน่าถึงหมวกแมงบ่เจาะถึงหมวกก็เอาหมวกไป
เอาหมวกเอา
บ่แม่นว่าบ่เอาเด้อจ้ะ
เอาแล้ว บ่เอาบ่ได้
เอา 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 เอาหมวก
เนี่ย เฮาปาดถิ่มจังซี่แล้ว เฮาก็มาเอาตรงหมวกเพิ่น ว่าหมวกเพิ่น หาลางดอกเพิ่นกินบ่ถึง เราก็เสือจ่งไว้ให้ยายจอยกับยายแพทก่อน <laughs> ขอบใจนะจ้าที่เหลือไว้ให้ พี่สุวรรณลาวเอิ้นโตอีหยังก็ตัวตืดแล้วว่า ข้อยก็ฟังฟังลาวว่าตัวตืด ตัวตืดอีหยังของลาว ลาวหมายถึงโตอันหอยทาก โตทาก
อ๋อ
ตัวตืดลาวว่า ไอ้ตัวตืด ไผก็ว่าอะไรตัวตืด
ไปทั่วเขามีชื่ออยู่ ก็ชื่อทาก ก็เอิ้นคุณทากก็บ่เป็น
เอิ้นคุณทาก
ไม่เรียกอะไรตัว
ตัวตืดแล้ววะ
เขาอุตส่าห์จะน่ารัก
ว่าซั่น
หน้าตาไม่สวยไปเรียกเขาตัวตืด ขอโทษด้วยพ่อแม่
ลาวไปโดนแล้วก็ยังไปเว้าหยอกลาวอยู่
ไป
ลาวเป็นตาฮัก ลาวเป็นตาฮัก เวลาลาวเว้า แพทมักลาวเว้า ลาวเว้า เพิ่นคนทางใดก็
สุรินทร์
เพิ่นเว้าตาฮักเนาะ เว้าแบบว่าลิ้นอันหันๆแหน่หน่อยนึงอะแหม
เขมรเพิ่นเว้าเคิ่ง
เออ นั่นล่ะ มันเป็นตาฮักดี อันนี้เหลือแต่ขานี่งามค่ะ
โอ้โห โอ้โห
ดอกไม่รู้หายไปไหน
โอ้โห เธอจ๋า
อู้ นี่แมงแล้วเขาเจาะไปเจาะกิน ถ้ามาช้ากว่านี้นี่เสร็จแล้วเบิดเลย
โอ้ ถึงหมวกเลยจ้า พระน้องนางของฉัน
เห็ดลมก็ได้หลายเด้อ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งอยู่จ้ะ ได้หลายดอกอยู่
แมงกินเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่ เห็นบ่นี่ ไม่ใช่ของเล่นเด้อนี่จ้า บ่แม่นของหยอกๆเด้อนี่
หยอกบ่ได้แหละ
พู้นน่ะ เกือบแม่นบ่ได้ <laughs> เหลือตั้งแต่หมวก เกือบแม่นเด่นดับแนว
มื้อเช้าผัดกะเพราไข่ดาวให้คนละหน่วยให้สองหนุ่ม อันผัดกะเพราให้เพิ่นตักเอาราดกัน ไอ้ตักหน่อยเดียวก็เลย คือเอาหน่อยน่ะ จ่งไว้ให้แม่ บ่จ่งไว้ให้แม่หยังตักไป แพทว่าตักเอาหน่อยๆ ก็ตักราดให้เพิ่น เอาเข้าไปอีก แพทว่า เห็นเหลือติดอันหน่อยๆหนึ่ง เอาไปหน่อยๆเดียว แพทบอกให้ตักเพิ่มไป เฮ็ดงานเมื่อยๆมันสิได้อิ่ม
ให้เกรงใจก็ยัง
บัดนี้เห็นบ่ตักไป แพทก็ห่อกล้วยให้คนละหน่วย แล้วก็ขนมคนละห่อ
ไปบ้านแม่แพทเพิ่นบ่ต้องห่วงพ่อแม่พี่น้อง ลูกฉันน่ะบ่เคยอด ลูกหลานบ่เคยอดดอก
สองบ้านนี่ลูกหลานกินบ่เคยอดไปเฮือนแม่จอย
ไปนอนบ้านไผผู้นั้นก็ห่อข้าวให้ลูกให้หลาน <laughs> ไปนอนบ้านแม่แพทเพิ่นก็แม่แพทเพิ่นรับหน้าที่ไป
ผัดกะเพราให้เพิ่น มื้อวาน
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เขาเลี้ยงซอยอยู่ 3 มื้อ เจ้าของก็สิเลี้ยงคืน 3 มื้อ พ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
เปลี่ยนกันเลี้ยง
พุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ย งามคัก จักหน่อยเจ้าสิได้เลี้ยงหลานเจ้าละบัดนี้ หลานของแท้นะ บอกไว้ก่อนนะ เมื่อไหร่ไม่รู้ <laughs> ข่อยนะมัน
ซื้อตั๋วแล้วบ่
ซื้อแล้ว อ้ายข่อยจัดการเรียบร้อยแล้ว ไวขนาด
ลันลากับเป็นผู้สาวเพิ่นนะ ซื้อปั๊บเตะไอ้น้อง
เราซื้อเรียบร้อยแล้ว
สาวผัวเมียเพิ่น
โอ้ย ให้ไปเสืออันโลพลาสติกหานำเขาแน่ ยามใดก็หอบลูกไปเป็นขโยง ยามใดก็ลูกเต็มบ้าน
ไปเที่ยวยามใดลูกหอบไปเป็น
<laughs> แตกสวดสาดสวดสาด
ก็บ่ทันได้ว่าลูกสะใภ้
ลูกสะใภ้พร้อม ย่างนำก้นกันรวยหลายรวยหลายอยู่ ก็ให้ได้ฟีลย่างนำกันสองคนเนี่ย
ให้ได้จับแขน เน่า จับแขนทำท่าลูบกันเนี่ยว่า
เออ ทำท่าจับแขนกันแน่จักหน่อย มันโดนแล้ว มันโดนแล้ว มันบ่ได้สวีทกันแน่น่ะ โอ้ย เน่าจนถึงตรงนี้เลยพี่น้อง เอาบ่ได้เลย
คือฉันได้
โอ้ย เพิ่นได้ไปโลพลาสติกกันดูอยู่ สองคนเพิ่นน่ะ
สองตายายอยู่เฮียนน่ะ โลพลาสติกบ่อยค่ะ ตัดเห็ดไปตัดเห็ดมาพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย เย็นมือขนาดนี้เลย
เย็นนี่ก็เริ่มเย็นคักแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็ฮ้อน แบกเห็ดลงเขา
นั่งหนาวซื่อๆดอก
ยัง
ลงเขา
แต่ว่า
เหงื่อแตก
ตอนลงมันก็ไคกว่าตอนขึ้นอยู่ ตอนขึ้นมันหนักแน่หน่อยหนึ่ง มันยังปีนเขา
ลิ้นห้อยเลย
ลิ้นห้อยเลย
เสียงเขาเจ้าปั่นจักรยาน
มันเฮ็ดก็เฮ็ด เสียงเขาเจ้าปั่นจักรยานมันเฮ็ดให้เฮาตกใจได้อยู่เด้อ วาย วาย <laughs> พี่จอย แบกมาให้หนัก <laughs> โอ้ย ว่าสิเอา พี่น้องพู้นน่ะ เน่าจนว่า อุ้ย อุ้ย ข้างเทิงเอาได้อยู่จ้ะ เอาได้อยู่
เน่า
นี่ ไปไว้ถ้าชุบแป้งทอด เอาเบิดนั่นล่ะ ได้หมดถ้าสดชื่น
เน่า
เอา
แม่นบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง
โอ้ย เน่าคักเน่าแน่นี่ โอ้ย เน่า จ่อฮอดข้างในเลย ใส่ในเลยพู้นน่ะ พี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ ตัดเล่น บ่ได้ว่าตัดเล่นดอก ตัดให้เบิ่งเลยแหละ นี่ ขออนุญาตผ่าตรงนี้ด้วยเนี่ย โอ้ย แสดงว่าดอกยังใส่ได้อยู่ เอา เอา โอ้ย เห็นเห็ดจังสิคึดฮอดพี่ปีอีหลีพี่จอย คึดฮอดลาวพี่น้อง แต่ว่าแพทกับพี่จอยให้ลาวมาขนเอาไปแล้ว ขนเอาไปเที่ยวก่อน เพราะว่าเทิงในช่องฟรีซเทิงในหยังให้ลาวไป ลาวว่ากะว่าสิบ่ให้มาหาอีกแล้วแม่นบ่ ให้ปานนี้ก็เลยเอาไปกินโลด กินเบิดแล้วมาเอาใหม่ กินเข้าไป เพราะว่าแพทกับพี่จอยอยู่กับเห็ดเนาะ
แม่นอยู่ แต่หาอยู่ซุมื้อ
เออ หาอยู่ซุมื้อก็เหลือจากแบ่งหมู่แบ่งพวก ลางเทื่อผู้ใดอยากซื้อก็ขายให้เพิ่น ที่เหลือก็เก็บใส่ช่องฟรีซเนาะ
ค่าน้ำมันเลาะป่า
แม่น
แม่นหยังดอก
เอาหมดนั่นแหละ ได้หมดถ้าสดชื่นก็ยังว่า
แม่นจ้ะ เจ้าซื้อข่อยก็ขาย เจ้าขอข่อยก็
เจ้าขอข่อยก็ให้ เจ้าขายข่อยก็แถม เจ้าซื้อข่อยน่ะแถมหลายกว่าเจ้า
แม่น
เจ้าได้หลายกว่า หลายกว่า ให้ข่อยแถมให้เจ้าหลายกว่าพุ้นน่ะ นี่ งามเนาะพี่น้องเนาะ ออนซอนหลังคาเรานี่ล่ะ เรื่องของเรื่อง ออนซอน ออนซอน นี่ อันนี้เอาไว้อันสุดท้ายเนี่ย
ในกล้องอาจสิบ่ค่อยเห็นเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าเบิ่งตัวจริงยังคือจังจอยนั่งตัดอยู่นี่พ่อแม่พี่น้อง เกือบเป็นสูญพันธุ์
อีหยัง
แมงกินดอกเห็ด
อ๋อ
จนฮอดตอกหมวกกักก็เด้อ เอา เริ่มมืดเริ่มค่ำแล้วเด้น้อง
ไปไป ฟ้าวเอื้อยเอ้ย
บ่ได้มีไผพากันกินข้าวจักคนอยู่พ่อแม่
บ่ทันได้กิน เก็บเห็ดจนลืมหิวข้าว ปกติท้องฮ้องจอกๆ มื้อนี้คือบ่ฮ้องหนอ พี้นะ งามคักพุ้นนะ อุ้ย ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ ตัดหลาย เพราะว่ามันก็เริ่มมืด ก็ฟ้าวจักหน่อย เจ้าเอ้ย พุ้นนะ
ทำไมเธอเป็นอย่างนี้
ดอกนี่จะมันงาม เอ้ย มา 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 ตัดสามดอกนี่ สิตัดสามดอกสุดท้ายนี่ให้เบิ่งเด้อ นี่ นี่
หมวกกัก อดเลย
เออ
คือบ่ได้ซ้ำ ทะลุฮอดหลังคา
หลังคารั่วไปเลย
หลังคารั่ว โอ้ย เน่า
เป็นไดม่วนฟินนำสองเอื้อยน้องบ่พี่น้อง
ม่วนค่ะ พ่อแม่พี่น้อง
ถามเองตอบเองว่าติ
โอ้ย เธอเอ้ย ทำไมเธอเป็นแบบนี้เนี่ย กินแซ่บกินนัวกินฮอต โอ้ย หลังคาพุ้นหมดปานปืน M16
<laughs> ปืน M16 อันยิงใส่เหล้าว่าติ นี่ อันนี้เอาออกหลายจังหน่อยนี่เด้อพี่น้อง มันเหลือง นี่ นี่จ้า พุ้นน่ะ อุ้ย งามคักเนาะเอื้อยเนาะ อุ้ย เอื้อย น้องตัดดอกนี่ละเด้อ
ตัดเลย ตัดเลยน้อง
ปะอุ้ย เจ้าเบิ่ง
มาลุ้นกันค่ะ
ดอกนี้ข่อยสุดยอดอีหลี มาพี่น้อง เห็ดเผิ้งหวานตัดแล้วนี่ดอกสุดท้าย เว้ย ขาแล้วก็งามเอื้อยเอ้ย พุ้นน่ะ อุ้ย ดอกนี้สิไปแกงสู่เอื้อยกินเด้อนี่ จ้า เฮากินนำกันแซ่บๆ เนาะ อันเที่ยวก่อนที่ว่าไปเก็บป่าพุ้นที่ว่าดอกงามๆ จังซี่ ที่ว่าแพทได้นั่น แพทก็ว่าสิแกงสู่มาสู่กิน ไปเปิดตู้เย็นมาว่าหลานชายเจ้าทอดกินแล้ว <laughs> เลยว่า เอาบักหล่าเห็ดใหญ่ดอกอันนั้นแม่ไปใส่ละลูก หนูทอดกินแล้วแม่ ว่าซั่น เอาแต่กินเลยลูก กินเลย ซั่นดอก
จะแซ่บเนาะ
ให้เพิ่นทอดกิน
เป็นไงดอกงามๆ
ขามันแน่นไง
โอ้ จนว่า
พี่น้องเอ้ย จังแม่นข่อยออนซอนคักอยู่นะ
ดอกนี้ด้วยจ้ะ
ปาด สุดยอดอีหลีพี่น้องพุ้นนะ ปาด ดอก
พี่น้องจ้า เน่า
สุดยอดจริงๆ เบิ่ง เบิ่ง
เน่า
นี่ โอ้ย มาเก็บ เดี๋ยวค่อยเก็บเห็ดอัน เห็ดหล่มใส่อันนี้ เอา ถ้าเห็ดหล่มเป็นอะไรนี่ เห็ดหล่มพี่น้องจ๋า ตัดเห็ดเผิ้งเลือดต่อเด้อจ้าเด้อ บัดนี้
หมดหลังคาคักจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แต่เสียดายเห็ดขนาดพวกเจ้าเห็น จอยตัดนี่พวกเจ้า โอ้ย จะแม่นตัดออกหลายดอกนี่ก็ได้
ตัวนี้
เห็นมันนิ่ม ออกนิ่มๆ บ่ได้แท้ขาขาวจูนพูนอยู่
เสียดายเนาะ ลางเทื่อเฮากะเดาผิดไหม
ต้นสาย
โอ้ย มา มา บัดนี้ ตัดเห็ดเผิ้งเลือดกันต่อเด้อพี่น้องจ้า
นี่ดอกนี่แข็งอีหลีนี่ แข็งสมอีหลีนี่
ถ้าขึ้นมามื้อวานเนี่ยสิแข็งเบิดเลย
น้องบ่ได้ตัวนี้เธอ แข็งฝังอยู่หั่นมีแมงเจาะไหมเธอ
เอ้า แม่นอยู่ดอก หาลางเทื่อเฮาว่าแข็งๆ มาตัดแล้ว เอ้า แมง แมงกิน โอ้ย มากะตามาใกล้ๆ ตัดเห็ดเผิ้งเลือดใส่ ปวดหลังปวดแอว ปวดหลัง นึกสภาพสิลงเขาเนี่ยนะ สิเป็นแนวใดเนี่ย โอ้ย หนักเห็ด ตัดออกหลายๆ เด้อพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อ เพราะว่าหนัก <laughs> ก็สิว่าจั่งใดก็ว่าไป แต่ว่าหนัก อันเห็ดเผิ้งเลือดเวลาตัดขามันก็มันเนาะ มันมุนปุยเข้าไปเลยแหม มันความรู้สึกมันกึดตั้งแต่ตอนตัดเลยเนี่ย มันสิคนละฟีลกันแต่กับเห็ดเผิ้งหวาน เห็ดเผิ้งหวานมันจะแกบๆ เนาะ แต่ตัวนี้มันจะกึดๆ พี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ โอ้ย เห็ดเผิ้งเลือด เห็ดเผิ้งเลือดนี่ยังอยู่เต็มป่าอยู่เลยนะ
โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง จบอวสาน
<laughs> อวสานเห็ดเผิ้งหวานว่าติ
เห็ดเผิ้งหวาน
<laughs> บอกให้ข่อยอยากหัว
มาเบิ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่นี่ ที่ตัดกองใบที่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์พ่อแม่พี่น้อง ที่บ่เสียสถาบันเฮ็ดใจ
เบิ่งติล่ะ เห็ดเผิ้งเลือด เฮ้ย สุดยอดอีหลีเลย
ดอกนึงหนักขนาดนี้ ดอกนึงได้อยู่ดอก 3 ขีดเดียวนี่ ขนาดตัดขาออกครึ่งนึงนี่
ใส่เอ้ย อ๋อ เออ ใหญ่คัก หนัก ดอกของน้องนี่ครึ่งโลพอดีได้เอ้ยเด้อ มันใหญ่
มันม่วนมันมันนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เลือกเธอเพอร์เฟกต์จ้ะ ตัดเห็ดขากองนี่ เห็ดกองทอภูเขาได้เล่นได้อยู่ดอกกัน ครึ่งหนึ่งนี่แหละจ้ะ
สุดยอดไปเลยเนาะ เลิศแมนแตนนะ <laughs> เว้าคืออัน เว้าให้มันส่งออกเซิงๆ ฝรั่ง เลิศแมนแตน <laughs> คันขึ้นป่าถ้ามีหมู่มันก็จั่งซี้ ถ้ามาผู้เดียวมันก็สิอีกเสียงหนึ่งเนาะ มันสิอ้อยอ้อยอ้อยอยู่เสียงน่ะ มันสิเว้าค่อยๆ เว้าแล้วก็สิแนม เก็บเห็ดไปดอกหนึ่งก็แนม ได้ยินเสียงก๊อกกะ เอื้อย ป่าที่เฮาไปเมื่อบางวันเสาร์น่ะ ที่ผ่านมา ที่ว่าน้องเห็นแม่ญิงนั่น แล้วย่างไปเห็นบ่อน้ำ น้องบ่เคยย่างไปพ้อจักเทื่อ พอเห็นบ่อน้ำข่อยฟ้าวย่างออก จำได้บ่ อันพี่ขวัญเพิ่นเว้าให้ฟัง เพิ่นว่าตอนที่เฮาบ่ทันได้ เฮาบ่ได้ไป เพิ่นว่ามีแม่ญิงวัยรุ่นเด้
เด็กน้อยอายุ 14
เออ นั่นแหละ บ่อน้ำตรงนั้นเด้นั่น จ้ะ แล้วแพทก็เห็นเพิ่นย่าง แม่ญิงย่างมา แพทว่า เอ้า เพิ่นนี่ อันจั่งใด อัน จะได้จะมาย่างในป่าเลิกผู้เดียว ก็เลยออกดีกว่า อันนี้เราแทะเราเล็มจนอันนี้เลยเนาะ จ้า ไปส่อง ไปส่อง น้องก็สิแล้วแล้วล่ะ จ่งไว้ให้ลาวใหญ่ ให้พี่สุวรรณมาเล็ม ใจดีผู้ใดเพิ่น <laughs> บ่ได้แถบ่เห็น แนมกายลาวพี่น้อง เห็ดยังหลายเด้อพี่น้อง ดอกน้อยๆ แพทกับพี่จอยบ่ได้เอา เพราะว่าก็จ่งไว้แน่ เพราะว่าถ้าเห็ดเฮาหลายๆ เฮาก็สิบ่เก็บ อันนี้คัก แต่ว่าถ้าบ่มีเห็ดนี่ ดอกท่อจอมก้อยนี่ก็เอาจ้ะ มันเลือกบ่ได้เด้ แต่อันนี้มันสวยเลือกได้ เห็ดเผิ้งเลือดนี่ยังเต็มป่าเลย แต่ว่าเฮาต้องเลือกเอาเห็ดเผิ้งหวานก่อน เย็นคัก โอ้ย นี่เอา โอ้ ตัดออกหลายนี่เด้อพี่น้อง ลาวโลม ขาลาวโลม เนี่ย เห็ดเผิ้งเลือดก็เป็นตาออนซอน ตาออนซอน เฮ้ย เจ้ามาเบิ่งข่อยเนี่ย ออนซอนเห็ดเผิ้งเลือดป่านี่เนาะ ตุปุติปิอยู่แหม ปีปีได้ไปมื้อนั้นที่เอื้อยเก็บให้ โอ้ย ยิ้มเปื่อยเปื่อย ของชอบเพิ่น ลาวมักคักเด้ เออ
ดอกงามปะโถ
ลาวมัก ลาวมักแฮง เพราะว่าหยัง ลาวว่ามันแกงกินแซ่บ สมก็ให้ลาวกินอยู่พี่น้อง พี่ปี สมเอากับ อันแบบว่า ลาวกินอีหลี ลาวกินคักกินแน่ เพราะพี่น้องบ่ต้องห่วงเด้อว่าแพทกับจอยเก็บเห็ด เพราะว่าแพทกับจอยมีหม่อง มีเอื้อย มีอัน เอื้อยฮักเอื้อยแพงนี่ดอกแรกเห็ดเผิ้งหวาน เอ้ย เห็ดเผิ้งเลือด เว้าไปเว้ามา เว้าทั่วทีปทั่วแดน
ไผสิแย่งเว้า เขาย่างมาซื่อๆก็ได้
<laughs> เขาสิมาตัดเห็ดซอย
เขาสิมาตัดเห็ดซอย เขาบ่ได้ว่าไม่สิมาหยัง
ย่านเขามาแย่งเว้า
ย่านเขาแย่งเว้า เว้าตำ
เว้าตำหน้าตำหลังพี่น้องเอ้ย อันนี้ลาวเน่าตัวนี้เอ้ย
ขาเพิ่นนี่ตัดออกนี่เหลืองงามขนาดเนาะ เด้เดี๋ยวนี้
จังซี่ก็เอา ถุงมือทำทางมาเป็นซั่นละ
มาประดับกะต่านั่นล่ะ จักสิมาอังเฮ็ดหยัง
ยามใดก็คือกัน เอามา เอามาให้มันหก มันกดกล้องบ่ถนัดแต่แม่เอื้อย พุ้นน่ะ เบิ่งดอกลาวพี่น้อง มันบ่แพ้เห็ดเผิ้งหวานเนาะเอื้อยเนาะ
ว้าย บ่แพ้เด้อค่ะ แกงแซ่บส่ำกันนั่นล่ะ
หวาย สุดยอดความแซ่บแล้วจ้ะ
ขาเจ้า พนงนาง
พุ้นน่ะ
สีสันสวยงามขนาด
มื้อนั้นสมัยอันแฟนคลับอิตาลีมาเก็บนำแพท แพทก็พาขึ้นมาเก็บนี่ จำได้บ่ ที่ว่ามากับแฟนคลับอิตาลี เอื้อยก็ขึ้นมานำ เออ นั่นล่ะ นั่นล่ะ อันไปฮอดเฮือนเอื้อย เพิ่นก็ไปแกงเลย แกงป่นกับเห็ด บ่ได้ต้มออกพร้อมนะ แกงสด
ว้าย
แซ่บขนาด
ติ
เออ แซ่บ กินนำเพิ่นเสยตุ้ยแล้วขนาดย่อย
เพิ่นบ่ต้มบ่ติ
เพิ่นบ่ต้ม เพิ่นแกงเลย พี่ลาบ พี่กุหลาบ เพิ่นแกงเลย
พี่กุหลาบ เอิ้นเพิ่นก็ได้พี่ลาบ
พี่น้อง
เอิ้นซั่น
ว่าอัน
โอ้ น้องได้เห็ดหลายก็ใหญ่
เอ้ย น้องได้ล้นก็ โอ้ย ได้คือกันนั่นล่ะเอื้อย
เฮ็ดของเหียนเน่าหลายก็น้อง
โอ้ย เพียนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เน่าแน่ เห็ดเน่า
สุดยอดอีหลี ไปละจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อ เพิ่งสิมาจบนี่ล่ะคลิปนี้ ไปเจอจบตอนใดก็ตอนนั้นล่ะ คลิปอื่นๆบ่ต้องฟังจบ เพราะว่า
ดอกนี้มันเน่าเต็ม
มันเน่าเบิดเลยเอื้อย จ้ะ เห็ดลมน้องก็ได้เด้เอื้อย ไป
คนมาซื้อกินเลยเด้อ
เออจ้ะ
โอ้ย เย็น
ไปไป โอ้ย เดี๋ยวสิไปเบิ่ง ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งกะต่าเอนจอยนำแน่ คุณเอนจอยไลฟ์สไตล์ กะต่าคุณน่ะเป็นยังไง เอามาดูหน่อยสิ คุณกับฉันใครจะปวดแอวกว่ากัน เดินลงเขา
คุณนั่นแหละ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งสองเอื้อยน้อง ปาดติโทเอื้อย น้องสิปวดแอวอีหลีละเอื้อย
ก็เรื่องของเธอแล้ว
กะต่าน้อง เอื้อยคือเว้ากันออกจังซี่วะ
เรื่องของเธอแล้วงานนี่ ก็เรื่องของเธอละงาน
ด่ากันแหละพ่อแม่พี่น้อง มันนี่เอื้อยคือเว้าจังซี่วะ ว่าซั่น อิ้ว พ่อแม่พี่น้อง ไป ม่วนมันกับสองสาวไปละจ้า มืดแล้ว รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะจ้าเด้อ บ๊ายบายค่ะ
ปลอดภัยสุคน ปลอดภัยน้ำท่วมน้ำท่วม ขอให้ปลอดภัยสุคนนะจ้าเด้อ เอากำลังใจ กำลังใจส่งไปซอยจ้า
ไปจ้า สู้ๆ จ้า บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย พุ้นน่ะ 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 อุ้ย จะแม่นเล่าหมานคักสองเอื้อยน้อง เบิ่งมือแต่ละคน อ้าว เอื้อยใส่ถุงมือ น้องบ่ได้ใส่